ไปต่อกันที่จังหวัดเลยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้นำประกอบพิธีถวายราชสดุดี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อยู่ที่อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง ตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ โดยมีข้าราชการศาลทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักนะคะ ก่อนเริ่มพิธีก็มีการแสดงดนตรี เพลงพระราชนิพนธ์เฉลิมพระเกียรติค่ะ การถ่ายทอดเรื่องราวพระปรีชาสามารถ และกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อปวงชนชาวไทยและกับพี่น้องบ้านหมากแข้งค่ะ จากนั้นก็ประกอบพิธีถวายราชสดุดี พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับค่ะ เสร็จแล้วก็รับชมภาพยนตร์สารคดีเฉลิมพระเกียรติ ฉัตรแก้วคุ้มเกล้าชาวประชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐค่ะ
อุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เคยเป็นสมรภูมิรบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเมื่อปี 2516 ในระหว่างที่มีการสู้รบระหว่างทหารกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งช่วงนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ยึดฐานที่มั่นบ้านหมากแข้งไว้ได้และเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2516 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังบ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเยี่ยมบำรุงขวัญและพระราชทานสิ่งของแก่ราษฎรในพื้นที่ตลอดจนเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่จะสู้รบกับผู้ก่อการร้ายแต่ว่าสงครามยังบ่สงบลงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับสั่งให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเสด็จเยี่ยมและก็ได้มาบัญชาการรบเองในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2519 ซึ่งการเสด็จในเทือนั้นเป็นการบำรุงขวัญและสร้างกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
ค่ะ ถือว่าเป็นพระปรีชาสามารถอีกแขนงหนึ่งของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ